สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่ตลาดพันธามาร์เก็ตอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่ร้านปู่ส้มเนื้อโคขุนนะครับนี่อ่ะสวัสดีครับพ่อค้า เนื้อโคขุนเนื้อเนื้อปู่ส้มโคขุนนี่มาจากไหนครับต้นตำรับเนี่ย มาจาก
พี่ชายครับแล้วมาขาย
พี่ชายพี่ชายเขาอยู่ที่ไหนครับ
ขายอยู่โต้รุ่งครับ
อยู่โต้รุ่ง
เสาร์อาทิตย์จะขายรถตู้
อ๋อ ครับ เป็นแบรนด์ปู่ส้มเนื้อโคขุนเลยนะครับ อ่าอันนี้อะไรครับตัวนี้นี่
บาร์บีคิวไก่ครับ
อ๋อบาร์บีคิวไก่ตัวนี้อันนี้เนื้อใช่ไหมครับเนี่ยขายไม้ละเท่าไหร่ครับเนื้อ
ไม้สิบบาท
ไม้ละสิบบาทนะครับอ้าว เดี๋ยวผมจะชิมให้ทุกท่านดูนะครับคุณผู้ชมครับไม้ละสิบบาทเลยนะครับนี่ อ้าวคุณผู้ชม นี่ครับไม้ละสิบบาทเดี๋ยวจะชิมให้ทุกท่านดูนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ โอ้อร่อย อืม อร่อยอร่อยครับเชิญครับ ไม้ละสิบบาทนะครับคุณผู้ชมครับ อืม โอ้อร่อยครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ปู่ส้มเนื้อโคขุน สรุปว่าอร่อยเด็ดนะครับคุณผู้ชมครับ หนึ่งไม้ไม่พอนะครับ พ่อค้าเขาบอกว่าปกติมันต้องกินกับน้ำจิ้มนะครับแต่ผมนี่กินเลยแต่ก็อร่อยดีนะครับ น้ำจิ้มนี่เป็นน้ำจิ้มหม่าล่าเหรอครับใช่ไหม
ตีขึ้นมาเองครับ
อ๋อครับครับ อ่ะใส่แก้วใส่น้ำจิ้มนะครับคุณผู้ชมครับ อ่านี่ครับนี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ กินสี่ไม้ทีเดียวครับ อันนี้ใส่น้ำจิ้มนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองกินแบบน้ำจิ้มนะครับทีนี้เมื่อสักครู่นี้ไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มนะครับ โอ้ รสชาติดีมากครับ